ตอนนี้พวกเราจะเดินไปที่ gate หรือทางขึ้นเครื่องเลยนะคะ นี่ค่ะ จะออกไปจากเลาส์ละนี่ค่ะ เดินออกไปละนะคะ คงไม่ลืมอะไรไว้ที่นี่ไปค่ะ หลังจากที่เราเดินออกมาจากเลาส์เวียนนาเลาส์แล้วนะคะ พวกเราก็จะเดินไปที่ gate ค่ะ ตอนนี้ไปที่ gate D61 ค่ะ มาถึงตรงนี้เราจะออกไปที่ gate D นะคะนี่ต้องสแตมป์ออกเมืองแล้วค่ะ หลังจากที่สแตมป์ออกเมืองมาแล้วนะคะ พวกเราก็จะเดินไปที่ gate ค่ะ D61 ไปค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ gate D61 เลี้ยวซ้ายค่ะ นี่นะคะ ไปค่ะ แล้วไปด้านขวานะคะทางไป gate D61 นะคะ ตรงไปค่ะ อยู่ด้านหน้าเรานะคะ ตอนนี้มีผู้โดยสารรอจะขึ้นเครื่องแล้วค่ะเรานั่งรถบัสค่ะ จากอาคารผู้โดยสารไปที่เครื่องบินนะคะ เครื่องบินที่เราจะบินวันนี้นะคะ Sky Team ซาอุเดียค่ะ โอ้ลมแรงจริงๆผู้โดยสารก็ขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ขึ้นเครื่องมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้ลมแรงมากนะคะ ลมแรงจริงๆนี่ค่ะ ลมแรงจริงๆ นี่คือเบาะที่นั่ง Business Class นะคะ ของสายการบินซาอุเดียค่ะ นี่นะคะ คราวนี้เราไม่ได้นั่ง Business Class นะคะ เรานั่งชั้นธรรมดาค่ะ เดินต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ชั้นธรรมดาหรือชั้นประหยัดหรือ Economy Class ของสายการบินซาอุเดียค่ะ ตอนนี้เราบินจากเวียนนาประเทศออสเตรียไปที่ กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ พอได้ที่นั่งเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะเขาก็แจกผ้าร้อนเลยค่ะเนี่ยเช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดไม้เช็ดมือกันนะคะ ดูภายในเครื่องบินนะคะ Airbus A320U ค่ะ เขาจะเป็นที่นั่ง 33 นะคะ แล้วก็มีทางเดินตรงกลาง แต่เบาะก็โอเค เบาะกว้างนะคะสำหรับคนขาสั้นอย่างเราก็คือนี่ค่ะ มีที่ว่างเหลือเยอะนะคะ ส่วนด้านหน้าจอนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ด้านหน้าเราก็มีจอ ทีวีส่วนตัวทุกคนนะคะ แล้วตอนที่เขาแนะนำขบวนการต่างๆ เนี่ย เห็นไหมคะ เขาก็แนะนำตรงนี้เลย ไม่มีคนไปยืนแสดงท่าต่างๆ อยู่ด้านนอกนะคะ ก็อธิบายตามนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็ในนี้นะคะเขาก็มีที่เสียบหูฟังที่ชาร์จ เหล่านี้นะคะ แล้วข้างล่าง ตรงนี้นะคะ ที่ให้เสียบปลั๊กชาร์จไฟได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เครื่องบินก็เริ่มเคลื่อนช้าๆนะคะ ออกจากที่จอดค่ะ แล้วก็มุ่งหน้าไปที่รันเวย์นะคะ ตอนนี้เครื่องบินทะยานขึ้นฟ้าแล้วค่ะ พวกเราจะต้องพูดคำว่า bye bye เวียนนาประเทศออสเตรีย ถ้ามีโอกาสจะมาเยือนอีกนะคะ bye bye ค่ะ ตอนนี้เขาเสิร์ฟเครื่องดื่มในเครื่องแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มต่างๆ มีซาอุเดียกาแฟด้วยนะคะ เครื่องดื่มที่ไม่เสิร์ฟอยู่ในเครื่องของสายการบินซาอุเดียนี่ก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ สังเกตนะคะว่าการบินในชั้นธรรมดา หรือชั้นประหยัดหรือ Economy Class เนี่ย ตอนนี้เขาเสิร์ฟน้ำมาแล้วนะคะ น้ำก็เสิร์ฟมาในถ้วยพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกระดาษทิชชู่หรือกระดาษเช็ดปากนี่ค่ะมาหนึ่งแผ่น ถึงเวลาอาหารค่ำแล้วค่ะ ก็เสิร์ฟมานะคะ นี่ค่ะ ในชั้นประหยัดหรือชั้น Economy หรือชั้นธรรมดานี่นะคะ ก็มาแบบนี้ คือนี่ค่ะ น้ำเปล่า1ขวดนะคะ แล้วก็มีของหวานมีสลัด มีขนมปัง แล้วก็วันนี้เราสั่งพาสต้านะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะ ทีนี้ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าถ้าบินในชั้นธรรมดาชั้นประหยัดเนี่ยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะคะ ช้อนมีดส้อม อะไรต่างๆเนี่ยสำหรับรับประทานอาหารนะคะ อุปกรณ์ทุกชนิดตรงเนี้ย เป็นพลาสติกหมดเลยนะคะ นี่แหละค่ะ คือ ตามคลิปเก่าๆที่คุณรตีทำไว้แล้วคลิปผ่านๆมานะคะ ก็คือให้เห็นชัดเจนว่าความแตกต่างระหว่างชั้นธรรมดากับ ชั้น Business Class หรือชั้นธุรกิจเนี่ยต่างกันยังไงในเครื่องบินนะคะ ดูอาหารนะคะ นี่เป็นพาสต้าค่ะ แล้วก็มีสลัด มีเม็ดข้าวโพดถั่วแดงนะคะก็ทำเป็นสลัดมา เดี๋ยวลองชิมดูค่ะว่าจะเป็นยังไง ส่วนอาหารอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็เป็นข้าวกับไก่ ดูค่ะ หลังจากที่ทานอาหารอิ่มแล้วนะคะ ก็เสิร์ฟชากาแฟค่ะ นี่นะคะ นี่คือชาร้อน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ช็อกโกแลตจากซาอุดิอาระเบียค่ะ ออกมาอีกสักพักนะคะก็มีแจกของว่างนี่ค่ะ เลือกเอาหรือว่า เป็นชิปนะคะ เครื่องดื่มนะคะมีน้ำมีน้ำหวานต่างๆประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เครื่องบินบินอยู่เหนือน่านฟ้าของเมืองเจดดาห์ประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วนะคะ และเครื่องบินก็ลดระดับลงต่ำเรื่อยๆค่ะ เพื่อที่จะลงจอดที่สนามบินเจดดาห์ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ ตอนนี้เวลาท้องถิ่นที่ประเทศซาอุดิอาระเบียก็ประมาณ 4 ทุ่มนะคะ นี่ค่ะ โอ้ดูไฟ ในบ้านในเมืองเขา ไฟแสงสีเต็มไปหมดเลยค่ะ สวยมากนะคะ ตอนนี้เครื่องลงแตะที่รันเวย์สนามบินเมืองเจดดาห์ประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และเครื่องบินก็วิ่งช้าๆไปตามรันเวย์ค่ะ ยังไม่ไปถึงที่จอดนะคะ ตอนนี้มาถึงอาคารผู้โดยสารแล้วนะคะ เครื่องบินกำลังเข้าเทียบชานชาลา ยังจอดไม่นิ่งนะคะยังไม่ได้ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ ตอนนี้เครื่องบินจอดนิ่งสงบแล้วนะคะ แต่ไฟยังไม่เปิดค่ะ ผู้โดยสารบางส่วนยืนแล้วกลัวไม่ได้ลง ค่ะ พวกเราไม่รีบนะคะ เรียบร้อยค่ะ อย่าลืมสัมภาระนะคะ ไปค่ะ ไฟเปิดละ เตรียมตัว เก็บข้าวของ ลงจากเครื่องบินค่ะ ผู้โดยสารก็ทยอยลงจากเครื่องแล้วนะคะ พวกเราก็เริ่มที่จะเอาเก็บข้าวของพวกเราแล้วค่ะ ค่ะ bye bye แล้วค่ะ ตอนนี้ bye bye thank you โอเคค่ะ ลงจากเครื่องแล้วนะคะ bye bye เดินเข้าไปในตัวอาคารแล้วค่ะตอนนี้ เราเข้าไปดูกันนะคะว่าหลังจากที่พวกเราเดินเข้าไปในตัวอาคารแล้ว จะต้องทำยังไงบ้าง ในกรณีที่พวกเราเปลี่ยนเครื่องหรือต่อเครื่อง นะคะ ซึ่งเที่ยวบินต่อไปเราจะบินจากสนามบินเจดดาห์ประเทศซาอุดิอาระเบีย ไปที่กรุงเทพประเทศไทยค่ะ